แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่บางหวัดดีค่ะ
จ้า
อ่า
ห่วย มานอนวัดจังไดล่ะว่าได้ยินข่าวตื่นขึ้นยามมื้อเช้าได้ยินว่า เขาคักแล้วล่ะเลขปู่เขาคักแล้วล่ะว่าซั่นว่าแม่นบ่พ่อได้ยินบ่
เออ เออตื่นเออเออตื่นขึ้นมาว่ามันว่าลงสั่นละหลด
เออ หน่อยคันว่าจังซั่นมา มันก็อยากได้ ให้ เอฟ ซี ฟังนำตัวว่าฝันว่าจังใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
อยากฟังก็สิเว้าสู่ฟังอยู่ล้วนแล้วบ่ได้แพงจักเที่ยได้ความฝันนี่เนาะ
อ่าอยากแบ่งอยากปันเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าแม่แม่บางแล้วสิเป็นผู้แต่งคำหมากคำพูแต่งบายศอกบายสีประจำปูนาค
อืม ค่ะ
แต่ว่าเลขปูสิเขาสิหลุดอีหยังกะยาแม่บางสิฝันเกี่ยวตลอดเนาะ
อืม
จ้า
คือว่ารอบนี้แม่บางฝันว่าจังใดเว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังเบิ่งกันนะแม่บาง
เอาเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะความฝันเนาะ
ค่ะ
อืม
ฝันว่าเขาเจ้าแห่ต้นเงินมาอีกแล้ว
นั่น
จ้า
งาน
แห่ต้นเงินมีหอดนักร้องเด้งวันเนี่ย
อ้าวบันว่าไปอีกแล้วบัดนี้
บาดโถ
ปาดนักร้องมีตาผู้นักร้องดังๆแม่จ้า
อืม
มา
อืม
บาดนี้ก็โอ้ยได้ยินก็อยู่บ่ได้ซะแล้วบาดที่เนี่ย
อืม
อุ้มเด็กน้อย แล่นน้ำก้นเพิ่นล้นแล้ว
อืม
เอาเด็กน้อยมาแต่ไสแม่บาง
จักจักได้มาแต่ใส่ยังวะ
งวดก่อนนี่ก็อุ้มเด็กน้อยอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ บาดที่นี่เด็กน้อยเด็กน้อยหมอนั่นพัดกินข้าวไปน้ำทางแม่จ้ะ
อื
อ่า
อืม
ม
กินบ่แม่นกินข้าวหนึ่งได้มาเนี่ยกินข้าวอันข้าวเปียกน่ะแม่
ค่ะ
จ้ะย่างพาทงหน้าข้าวเปียกเลี้ยงเออเห่ออยู่ไปกับเด็กน้อยนั่นน่ะลัดออกไปหากองอันที่เขาเจ้าแห่น่ะล่ะ
อืม
อืม
อ่าลัดไปหาเขาเจ้าแห่น่ะล่ะหมอนี่ก็กินข้าวไปน้ำกินข้าวไปน้ำเอามันสิฆ่าข้อได้ล่ะว่าซั่นมันก็กินมันก็บ่ฆ่าข้อมันแหม ก็เลยว่าป้าดเขาหน้าทงนี่จะเป็นเหลียงงามคักแน่เนาะว่าซั่นเนี่ย
อืม จ้ะ
เออบาดนี้ละก็สิได้มาเกี่ยวว่าซั่นให้เกี่ยวน้ำในเด้อว่าซั่นเว้ากับเขาเจ้ามาเกี่ยวโลดพะนะ
อืม
วังหนึ่งหันกับฝันว่าได้สิไปหาบเขาซอยเขาเจ้าเนาะ งวดนี้นะฝันว่าอุ้มเด็กน้อยพาปลาเขา
อืม
จ้ะ พาปลาเขา แต่ว่ากะความฝันเนาะกะเว้าสุพี่สุน้องฟังเนาะกะบ่ได้ว่าอันเรื่องงมง่ายน้ำอันโศกน้ำอีหยังดอกเนาะแม่นบ่แต่ว่าบุญวาสนามีก็แล้วแต่มันสิได้เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ค่ะแม่
แต่ว่ากับความคิดว่า ปูนี่งวดนี้นั่น จังได๋ก็เข้าเลขเพิ่นน่ะเพราะว่าฝันเห็นเขาอีกแล้ว
อืม
คือว่ารัฐบาลไทยแม่นบ่
อืม
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ฝันเห็นเขาบ่ได้ฝันเกี่ยวตัวเลขตัวหยังดอกฝันเห็นเขา
อืม
ย่างพาป้าเขาอุ้มเด็กน้อยขั้นฝันจังซี่น่ะมันหมานอยู่แตะเก่าน่ะนะจ้ะ
อืม อืม
คือว่าแม่บางไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น
กันเลย
เจ็ดห้านี่เนาะ
แม่นกันเลยเอามาเสี่ยงกันเลยมาฝัน
จ้ะ
โอ้บัดใดแท้
จ้ะ
มาเสี่ยงเลขเกตหาปูปูนาคนี่ก็เลยฝัน
แม่นจ้ะ
ว่าได้เห็นเห็นเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำหรือว่าหน้ามีเขาหรือว่าได้กินเขาจังซี่
ได้ย่างพาปลาเขาค่ะปลาเขาไก่สิพ่อเกี่ยวเราเลี้ยงเออเห่ออยู่ละอุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยก็กินเขากินข้าวเปียกนั่นละมันก็ยำกินยำกินอ่า
อืม อืม ม
เอา
ว่าคันฝันลักษณะนี่ตามลัทธินี่ก็คือเตรียมรับทรัพย์เลยเด้
แม่นจ้ะ
นั่นน่ะ
อ่า กะกะรอลุ้นรอฟังหน่อยจ้ะเนาะ
ค่ะ
บางเที่ยอะก็อาจจะเป็นเอ่อโศกเข่าโศกใหญ่
แม่นจ้ะ
อืม
เพราะว่ามันเห็นเข่าเด้
ค่ะ
จ้ะมันเกี่ยวกับเข่าเด้
แม่บางเป็นยังไงคือได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้คือว่าปู่เพิ่นฟันธงลางเลยบ่แม่บาง
จ้ะ
โอ้เพิ่นเน้นมาทางลางอย่างเดียวบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่ากับแปะบนไว้นำแน่เนาะ
อืม
แต่ว่านี่คนเฮานี่มันก็บ่ปานใดดอกเนาะแม่นบ่มันก็ต้องมีมี อีหยังล่ะ มีมี
มีกลับมีปีน
คือจังคือจังอันบ่าวอันนั้นเราเว้าเนาะ
เออ
บ่าวบ่าวอีหยังก่อผัวเกด บัดนี้เฮาก็ต้องว่าเออเวลาเฮาเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาสิบ่กลับไปกลับมามันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
อืม
เออไปแล้วเฮาต้องกลับแหมบ่แม่นว่าเฮาบ่กลับแหมจ้ะ
แม่น
อืม
อืม
กับพร้อม
แม่น
ปูเล่ากะแต่ว่าคือตั้งแต่สมัยแต่กี้เนาะเรื่องเล่าสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดตรงๆหาซี่กับหาซี่ตรงๆบัดนี้รอบนี้ตามที่เจตู่อยู่น้ำเพิ่นมาโดนเนาะเนาะพรพารวยเนาะ
อืม อ่าอ่า
เพิ่นสิค่าค่าเพิ่นเป็นแบบนี้นี่คือคือเป่งเลยเด้
เออ
ก็ดีถ้าเป่งเนาะแม่นบ่แต่
อัน
เออแต่ว่าพ่นอืม
ว่าเฮาก็ต้องมีความอันอันนี้นำแน่ก็มีความ
จะ ความผิดพลาดเออย่านมันผิดพลาดเนาะ
กลับไปกลับมานำแน่ จ้าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบางเที่ยเพิ่นก็ บ่ตรงปานใดเพิ่นก็อาจจะกลับให้เฮา
แมน
อืมเฮาก็ต้องว่าเออกลับไปสักก่อนมันจังบ่ผิดหวังจังซี่แหม
เฮาบ่มี
จ้า
เหล็กปูมาให้เราถือให้
โอ้มีมีอยู่แล้ว
เอามาให้เราถือ
อืม
อัน บัดนี้ สำหรับแม่บางนี่เนาะคือว่าซื้อเกตหาแล้วก็หาเกตเรียบร้อย
แม่นค่ะ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่นจ้า
เพราะว่ายังไงก็ต้องไปกลับ
จ้า
คันพี่น้องมักเกตหา ซื้อแต่เกตหาถ้าเกิดมันมาหาเกตแม่บางถือผู้เดียวแม่นบ่
<laughs> แม่น
เออแม่บางฝันแบบนี้คือว่าเลขเกตห้าห้าเกต
จ้า
มาแล้วนี่พี่น้อง
จ้า นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ เฮาก็ลองเบิง
หยิบจับไว้แล้วจ้านี่หยิบจับ
อืม
เออเอาลงสะกอนแม่ลงสะกอนก็ได้
ไว้แล้ว
อืม
ฟังแม่แล้วเว้าแต่ว่า ซื้อขึ้นแรก ที่ว่าเจตูได้ยินเขาหูเนาะซื้อขึ้นแรกก่อนสิมานอนนี่ แม่บางฝันจังใดก็ฝันว่าอันเห็นสาอีหยังก็เห็น
ฝัน
น้ำสางอีหยังก็
ฝันว่า อันข้าเจ้าไปส่วน
ค่ะ
ว่าพากันมาไปเบิ่งน้ำบ่อน้ำสางแก้วว่าซั่นเพิ่นวาจั่งซี้
อืม
บ่อน้ำสางแก้วนี่เพิ่นอยู่ไสว่าซั่น แต่ว่าที่ไปเห็นนั่นก็คือหมองหมองปูนาคเพิ่นไปย่าง
โอ
จ้า
้
อืม
หมองปูนาคเพิ่นไปเริ่มต้นย่างมาแม่จ้า
โอ้ค่ะ
เออไปเห็นเลยน้ำสางแก้ว
อืม
ค่ะ
น้ำสางแก้วนี่เพิ่นสิเป็นกลมๆจังซี่
อืม
อืม
บานนี้ก็เลยซองเบิ่งปาดมันเหมิดบ่เป็นได้นี่เนาะว่าซั่นแม่นว่าซั่น แห้งกินแห้งหลายว่าซั่นเพิ่นวาจั่งซี้
อืม
อืม
ก็เลยว่าสาธุเด้อผู้ข้าได้มาพ้อมาเห็นก็เป็นบุญก็เลยวาจั่งซี้น้ำสางแก้วเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณว่าซั่นว่านั่นนะ อันผู้ใดได้มาเห็นก็ถือว่าผู้นั้นน่ะมีบุญก็เลยวาจั่งซี้ อันบุญวาสนานี่ผู้ข้าสิบ่ลืมจักเที่ยเด้อว่าซั่น
อืม
อันนั้นล่ะก็เลยไปไปเบิ่งก็ได้ไปไปซองเบิ่งน้ำมาละเต็มสางอยู่หั่นน่ะน้ำสางแก้วนะจ้า
ค่ะ
อืม
อืมฝันก่อนสิมานี่เด้จ้ะ
ก่อนสิมาเลยแม่น
อืม
แม่นจ้ะ
บ่ค่ะ ในบ้านฝัน คือว่าหยิบจับลอตเตอรี่พอจะได้ยินเห็น ทางช่องปูปุ๊บแม่บางเฝ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
แม่นจ้ะ
อืมก็เลยบัดที่นี่ นอนคืนนั่นก็เลยฝันเห็นน้ำสางแก้วเลย
แม่นจ้ะ
บัดนี้คืนที่สองมานอนพี่
แม่น
มานอนวัดก็เลยมาฝันว่าได้พาเด็กน้อยไปอันอัน
ไปแห่ต้นเงิน
แห่ต้นเงินอืม
จ้ะ
อืม
แม่บางก็เลยมั่นใจว่าเลขปูเขาแล้ว
แม่น
เหตุจังได้กับมาล้านเปอร์เซ็นต์คือปูว่าแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ฮะ
แต่ว่าแม่บางเราบ่ได้ซื้อคือว่าปูฟันธงมาเจ็ดห้าเม็ดเดียวแต่แม่บางหังซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ด แม่นบ่แม่บางเออคือ
แม่นจ้ะ
อืม
กลับไว้พร้อม
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเมื่อนั้นปู่มาตามที่เฮาอยู่นำหันก็ถือว่ามาแบบบ่ม่นเลยก็คือเพิ่นสิแบบอยากให้แห้งอยู่เด้
อื
อืม
ม
เพิ่นสิอยากให้เฮาได้มาเฮ็ดมาสร้าง
ก็สิแม่นตัวเพราะว่าอันผู้นอนอยู่บ้านพุ่นปู่เพิ่นมาก่อนแม่นบ่
ค่ะ
ยายเฒ่านอนอยู่บ้านพุ่นยายเฒ่าก็ยังฝันเห็นน้ำสางแก้วอยู่วัดที่ว่าเพิ่นไปย่างแม่นบ่
อืมนั่นแล้ว
เออนั่นล่ะ
อืมความบังเอิญมันบ่มันมันบ่มีว่าบังเอิญเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็ต้องมีมีแนวพาเป็นพาไปเนาะ
แม่น
อืมก็ถือว่า
ก็คือคืออีปู่เราเว้าล่ะว่าคันอีแม่บ่มาน่ะปู่สิได้เคี้ยวหมากสูบยาบ่ว่าหั่นน่ะ
ค่ะแม่
นั่นล่ะ
ก็
อืม
แม่น
แสดงว่าก็ต้องมาในสายนี้เนาะแม่นบ่
จ้าแม่นน่ะ
แม่นค่ะ
มาในสายนี้
อืม อืม
สิได้ร่วม ร่วมบุญร่วมกุศลสิได้ไปในสะพานบุญอันเดียวกันกับปู่แม่นบ่
ค่ะ
จ้า
ก็เลยได้มาร่วมกันอยู่จังซี่ล่ะไปทางใดก็ไปร่วมกันอยู่จังซี่
ค่ะ อืม
ไกลปานใดก็ต้องไป
แม่นเพราะว่าไปสร้างบุญซอยกันเด้
อืม
ค่ะ
บางเทื่อมันผิดมันพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนช่องน้ำเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ค่ะแต่อย่าอยากให้ได้เบิดละเบิ้ง คันมันมา อ่าสองห้าแปดเบิ้งแม่
แม่นเนาะ
อีหยังสิเกิดขึ้น
เต็มเต็ม
แม่น
เนาะแม่อันนี้มันบังเอิญมันเหมือนแปดห้าสอง มันขันแค่บาดนี้ก็คือว่าเพิ่นเปิดให้แล้วล่ะเนาะแม่เนาะงวดนี้คือว่าถือว่าเปิด
แม่นจ้าแม่น จ้า จังไดก็ให้พี่น้องทางบ้านพิจารณาเอาเนาะเพราะว่าอันทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็มองบ่เห็นเฮาก็อาศัยสะพานบุญน้ำปู่ผู้เพิ่นฝากมาให้เฮาแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ปู่เพิ่นบอกว่าจังไดปู่นาคเพิ่นก็บอกจังซั่นตามที่ปู่เพิ่นว่าคันเป็นบุญวาสนาเฮาก็สิได้โชคได้หมานเนาะ
ค่ะ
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 อือคันแม่นบ่แม่นก็อยู่ที่ปู่เพิ่นเป็นผู้มาบอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็สิบ่ตัวเฮาตัวแม่นบ่ซั่นน่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้าแม่
จ้า ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาฟังเอาซะก่อน
อืม ค่ะ
คันเป็นจังไดก็ซอยกันสร้างซอยกันแปลงนี่ละ
ค่ะที่เฮา
คันเป็นจังบุญก็สิตุ่มอยู่ตัวเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะ
ค่ะแม่น
ตุ้มแล้วแม่
อ่า
จ้า
เอาวันนี้ก็สิได้เวลาก็สิส่องตัวเลขให้เบิ่งจักหน่อยเนาะเกตูเนาะ
แมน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 เอายกยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
เอาซะแม่บัดนี้โยกให้เพิ่นเบิ่งดูแม่
เอาบัดที่นี่ตามที่เกตูเห็นตัวเลขนี่เนาะคือว่าสิเป็นสองเกตห้า
อ่า อืม ค่ะ
แต่ว่าอยากจะถามพรพารวยเพราะว่าพรพารวยอยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
อยากรู้ว่าสองนี่มาจังใด
เพิ่นว่าเก็ตมาจังไดก็เก็ตมาแล้วเพิ่นบอกว่าเก็ตหาแม่นบ่
แมนบอก
งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหามา
อ่า
แล้วก็หาแปด
เออ
มันเป็นสอง ห้าแปดแปดสองห้าแล้วบัดนี้เราว่าเจ็ดมาก่อนเด้เจ็ดจังใดก็มาเจ็ดจังใดก็มาแล้วเราก็เลยว่าเจ็ดห้าแม่นบ่
เออ อืม อืม
อาจเป็นไปได้เท่านั้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
คือว่าตามพรพารวยวิเคราะห์ออกมาคนยิ่งคนหก
อืม อ่าอ่า
คือพรพารวยวิเคราะห์ออกมาจะเป็นสองเจ็ดห้า
แม่น
คือบ่ตัดสองเจ็ดให้เพิ่นนำเนี่ย
อืมอันนี้ <laughs> ตา
บัดออกมาบัดว่าอยู่ไสสองเจ็ดเขาเจ้าสิวางสี่ที่สำหรับ
อ่า
เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่น
ย่านมันเต็มหน้ากระดาษบ่มันหยังเนี่ย
เออ
ผู้ที่
อ่า
เออก็เลยเอาแขนแขนบ่
เพิ่นตรงเอา แต่ว่าแต่ว่าสิมี
เอาแคนแคน
เอฟ ซี ส่วนหนึ่งเพิ่นสิว่าเอาเลขสามตัวนี่ไปหมุนเลข
แม่นแม่นแม่นให้เขาเจ้าคิดจังซั่นเอาเนาะ
อืมอืม ก็ให้เพิ่นหมุนจังซั่นซะเพราะว่ามันสิได้แขนแขนนั่นแหม
อืม
อ่าแม่นแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าพอปูนางนี่ฟันลางเม็ดเดียวคือเจ็ดหาได้พี่น้อง
แมนจ้ะ
อันนั้นคือว่าแอดมินแปลออกไปซื่อๆเด้อ
แม่น
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้ามักนำก็ค่อยซื้อเนาะ
จ้ะแม่นแม่น
แมนเฮาก็ต้อง
จ้ะ
อืม
พิจารณาเอาแต่ว่าคือว่าแอดมินนี่สิคุยกันแล้วว่าเฮาเก็บเอาเฮาเก็บเอาทุกระเบียบนิ้วทุกคำเว้าให้พี่น้องเพิ่นเพราะ
จ้ะ
ค่ะ
ว่างวดก่อนนี่คือเฮาพลาด
แม่นพลาดตรงนี้แหละว่า
พลาดตรงที่ว่านางสวดมนต์อยู่ปูเราบอกเลยว่าหาสองแปดหาสองแปดเราบัดที่นี่ปูเราก็เลยว่าอันห้วยหาสองแปดจังไดลูกปล่อยไปหาสอง
ให้ แม่นให้ออกหาสองซะระวังสิ
เออให้ออกหาสองซะว่าสั่นมันเลยไปออกเล่าแล้วบัดนี้เฮาก็เลยบ่ได้มาเน้นไทยให้เพิ่น
อืม ทิมเลยเออเฮาเฮาบ่นี่มือนี่น่ะได้ตรงนี้เลยดิ
แม่นได้อยู่นี่ละมองมองเปิ้นปล่อยหาเจ็ดนี่ละมองปูดำนี่ละได้อยู่นี่ละอยู่หาเจ็ดนี่ละ
ได้ตรงเออได้ตรงปูใหญ่นี่แหละเลยอืม อืม เอาเพราะฉะนั้นก็เฮาก็ฝากให้ เอฟ ซี พิจารณาซอยกันเนาะ
อืม
จ้ะ
พิจารณาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าอยากได้ ปลดหนี้ปลดสินไปนำกันก็จัดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้ล่ะสามภายในสามตัวนี้จังไดก็คิดว่ามีแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เจ็ด เอ้ยสองเจ็ดห้า
ค่ะหรือสิห้าอ่าห้าสองเจ็ดยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
หมุนเอา เออให้หมุนเอาเนาะ
จ้ะ
คือตาม
ฮะ อืม
ทาง
พิจารณาเอา
ทางผู้อยู่นำวิเคราะห์คือพ่อนพาด้วยกับสุเนาะ
ค่ะ
กับไอ้เบาเบาไส้เนาะอยู่สามคนมือนั่นเพราะว่าปูมากกับท่านหัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือว่าเจตูก็นอนฟังคลิปอยู่บ้านอยู่ดอกฟังฟังทุกคำเว้าล่ะก็จนรู้ว่าปูดอนแก้วมากก็จนรู้ล่ะว่าเพิ่นปูดอนแก้วได้เพราะว่าเพิ่นก็เอ่ยชื่ออยู่เนาะ
อืม อืม ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเอาตามพรพารวยนำเพราะว่าผู้ผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็อาจสิซองเบิ่งว่าเออเฮาต้องเอาตัวนี้ตัวนี้ใส่นำเพราะว่าคือพวกเฮาคุยกันแล้วว่าเฮาต้องเก็บเอาทุกระเบียบนิ้วเลยเพราะว่ามันพลาดมาแล้ววังหันคือว่าสิไปโทษปู่บ่ได้
แม่น เป็นบทเรียนเพราะว่าเพิ่นให้แล้วเด้เฮาบ่เอาเองว่าว่าหั่น
แม่น เพราะว่าปู่เพิ่นเป็นเป็นผู้พานแล้วบัดที่นี่เฮาผู้ฟังนี่เฮาต้องนั่น
ว้าย ก็พากันดีใจแล้วถือเลขเล่าแล้วก็บ่ห่วงเลขใหญ่แล้วเนาะก็บ่ห่วง
เออแม่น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 เพิ่นให้
นั่นล่ะ
รัฐบาลแล้ว
สามโตพุ่นนะเนาะ
เราเว้าออกมาเลยว่าเฮ้ยมาออกแปดสองยังได้ก็ออกหาสองอันตัวเราเว้า
อืม
อ่า
เพราะว่าเลขร้อยมานี่คือห้ แปดสอง
อืม
แล้วเลยว่าสิมาออกจังใดจังสี่อันออกอันลูกปล่อยไปหาสองแล้วว่ะ
อืม
อืม
มันก็มาออกหาสองให้แล้วก็มาออกเลขใหญ่ให้อีกเอา
ทั้งสามตัวเนาะ
ทั้งสามตัวที่จริงแล้วคันแม่นเฮาบ่ไปค่างุ้มง่ายกับเลขเล่าเฮาก็สิได้ใหญ่เต็มเต็มเต็มมันเถาะ
อืม แม่นแม่นได้สามตัวผู้หลังงวดที่
แม่นแม่น
สาม
แล้ว
เออกระสร้างถอมันผ่านไปแล้วเนาะ
ตัวเต็มเต็ม
เนาะเอางวดนี้ละ
อ่าคือ
ตั้ง
งวดนี้ละ
งวดนี้
รักไม่ตั้งรักไม่
เอาบัดนี้ก็
งวดนี้เฮาพยายามบ่ให้หลุดจักตัว
บ่ให้พลาดอืมเอาเอาบัดนี้ก็สิ
เออ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านพากันโชคหมานเด้องวดสีมานี่เอา
อ่า อ้าวขอบคุณขอบคุณแม่บางค่ะ
ขอบคุณแม่บางค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ